ยายชอบยายชอบ
จะชอบชอบไหม
ยายชอบมาก
ชอบ
บางคนมีแต่คนถามว่า
อ่ะ
คุณยายโจ้แต่งตัวเหมือนใครจริงๆคุณแต่งนี่คือครูบาอาจารย์ของยายโจ้เลยนะคือ
จะบอกว่ายายแก่กว่า
คือยายยง
ไม่ใช่ยงไง ยายไป
ยายไป
หามึงอ่ะนะใหญ่ไง
อันนั้นยายยายบอก
เกิดไม่แล้ว
แค่ผู้เฒ่าไม่ได้ใจไหนนะเฒ่าเอ้ย
โอ้ยมันตะกี้มันเฮ็ดอยู่อย่างนี้ก็ได้เห็นมันก็เฒ่า
เอามันจะแค่ผู้เฒ่าเจ้ากันได้ได้กินปุ๊บ
เออ
เฒ่านั่น
ไอ้ตัวขี้พุ่มล่ะเอ้ยเอาแป้งข้าหนาที่
นี่อะไรมึกเพลงเมื่อกี้ที่เพลงอะไรนะ
แป้งกะอีก
เพลงกะอิด
อ้าวต้มกะอีกลาบกะอีกก้อยกะอีกออมกะอีกเฮ็ดจังไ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 ดกะอีกบ่แซ่บ
อ้ายยายชอบยายชอบ
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
เออชอบอะไรอะไรนี่นะ
อะไรเพลงอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องอะไรอีกอีก
เพลงกะอิด
แปลเพชรแปลผิดกันหมดเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
แปลผิดแปลผิด
เอาเอาอย่าเข้าแสดงว่าแสดงว่าถูกไปแล้วเอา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 ให้เข้าหน่อยให้เข้าหน่อย
เข้าได้เข้าได้
เพลงอะไรวะคือจะสร้างบ้านหรือจะอะไร
ไอ้
ไม่ใช่อิฐไม่อิฐ
ไม่ พูดพูด
ไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูน
เอาเอาต้มมาทำอิฐเอาแกงมาทำอิฐเอาอ่อมมาทำอิฐสร้างบ้านก็คือสร้างไม่ได้ใช่ไหม
ใช่โอ้นี่เราคนภาคกลางเพื่อนบอกใจ
เขาไม่เข้าใจ
ผมไม่ค่อยเข้าใจมัน
ช่วยอธิบายหน่อย
มันกระอิด
ต้มกะอิด
อืมกระอิดกระเอียนกระ
สะอิดสะเอียน
สะอิดสะเอียน
ไม่ใช่สะอิดสะเอียนคือต้มก็กินจนสุดแล้วใช่ไหม
อะไรก็แล้ว
กินก็กินหมดแล้วอะ
อะไรนะอะไรก็
อะไรอะไรก็แล้ว
อะไรก็
อืมแปลว่าอะไรก็แล้ว
แล้วก็อะไรมาดั้งดั้งแหมดั้งแปร
เออดั้งแหมดั้งแปร
คืออะไร
แต่ก่อน
ดั้งแปะคือมันหลุดเข้าไปอ่ะลูก
ดั้ง
ดั้งแปรคือ
จมูกมันหลุดเข้าไป
มันโด่งเข้าไปข้างในอ่ะ
มันโด่งเข้าไปข้างใน
อ๋อมันไม่โด่งข้างนอก
มันโด่งข้างนอก
คุณเป็นคนที่ไหนกันทำไมดั้งไม่ค่อยมี
ยายเป็นคนเชียงใหม่ลูก
อยู่กัน
คุณเป็นคนที่ไหนกันเนี่ย
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ดั้งเรื่องพวกคุณนี่ต้องกินยาอาหารอย่ากินพวกอะไรเยอะสิลูก
กินอะไรอ่ะ มันก็จะโด่ง
กินอาหารที่มันแบบดีต่อดั้งดีต่อสุขภาพหน่อย
เขาก็ไม่ได้เรียกว่า
พวกลาบพวกก้อยพวกชู้พวกอะไรอย่าไปกินเยอะมันทำให้ดั้งหายกรามขึ้นใช่ไหมนี่เห็นไหมไม่เคยนี่น่าจะใสๆแล้วก็
พอดีผมดูรายการสแต็กแดกตับบ่อย ผมก็กิน
ไอ้คนนั้นนะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นมันชื่ออะไร
เออไอ้ไอ้มีคนแก่ๆด้วยคนนึงอ่ะ
ไอ้คนแก่ๆน่ะดี
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้
ไอ้อีทใช่ไหมไอ้อีทใช่ไหมเอออย่าไปกินตามมันดิกินได้ของมันก็จะไปกินตาม
เอา
หน้าคุณไม่ให้อย่างเขา
ไม่รู้อ่ะ มัน
กินอะไรเนี่ย
เขาเขาเชิญเขาเชิญ
โอ้โห
อันนี้คู่แข่งอิงฟ้านั่นเนี่ย
อะไร
อิงฟ้า
โอ้โหกินแล้ว
ฟ้ามันสิลม
ทายเพลงอันยังก็เพลงยัง
น้องก็กินก็ว่าน้องกินเนาะ
ซื้อเพลงยัง
กะอิดครับ
กะอิด
เพลงกะอิด โอ้ยผู้ใดเอ้ยปิดนาฬิกา ผู้ใดไก่โทรศัพท์ไหมแม่จ้า ปิดไหนแน่
พวกยามนี่ตื่นยามไหน
บ่ปลุกกันยังนี่เอา
เจ้าของตื่นไปอย่างนี้
ตื่นแล้วตื่นก่อนมันปลุกได้นี่
ครับ
ฝากเพลงนี้เนาะไอ้เนาะ
วันนี้ต้องเออฝากเพลงนี้ต้องขอบคุณน้องอีทเอื้อเฟื้อสถานที่
โอ้ย
ครับ
และก็ทั้งนักแสดงทั้งทุกคนเลย
ไอ้นั่น ต้องขอบคุณไอ้ล่ะ
นี่เอื้อเฟื้อนี่เราคิดค่าตัวอยู่ด้วย
เอาคิดอยู่บ่
พาไปถอดพาไปหาแดนเซอร์ได้ปะ
คิดอยู่บ่เออประมาณแดนเซอร์
พาไปคัดพาไปคัดแดนเซอร์
แดนเซอร์ผู้อันผู้ออกแบบท่าเต้น
นี่นี่แดนเซอร์
เออเออเออ
เออคือเด็กอย่างนี้ทาบางตรงเพลงบางตีซีบางหัน
เออ เออส่งเพลงมากี่จี
คือได้ท่าเต้นไว้แท้
ว่าน้องอีคนขวาไปตั้งแต่สามทุ่มมาบ่ได้เบิ้ง
คือได้คือได้ท่าเต้นคือแท้บัดนี้
จังบ่า
เออคือได้มั้ง
เพิ่นผู้ใดออกแบบผู้ใดออกแบบ
อ่ะผู้ใดออกแบบเอาเอาเอาพี่น้องพี่น้อง
ผู้ใดออกแบบล่ะ อ่ะเฮ็ดเฮ็ดมันกันล่ะเฮ็ดอะไร
เอาไหมเอาไหม
ต้มอ่ะต้อง
สามสี่
ต้มกะอิดลาบกะอิดก้อยกะอิดอ้อมกะอิด
เฮ็ดจังไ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 ดกะอิ บ่แสบจริงกะอิ
พอแล้ว
มักมองนี่มักมอง
แม่น
มันบ่แสบเนาะ
มันบ่
แล้วมันจะเป็นไวรัลใน TikTok เลยนะ
มันยังไปไปยังก่อน
ไวรัล
ไวเล่า
เล่า
เออผู้ใดมาครับ
มันมันคือ
เย้
เหมือน
น้องมัน
อีด
โอ้ของแท้ตัวนี้ใช้ใจฟัง
เออ
คุณกินกัน
พวกแท้
อ๋อ
เออ
นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ของ
อ่า
ของยายโจคือกันอีกผู้หนึ่งก็เป็นคือยายฝ่ายเนาะ
โอ้จ้า
ยายพ่ายแสนสวย
ยายป้ายแสนสวย
ยายพ่ายแสนสวยหรือแบบโอ้ยบังกล้องกันไหมโอ้เอ้ยคนเราอ่ะ
เออ เออ จักซ่องนี่จักซ่องนี่
สี่ช่องห้าช่องคนละนี่
อืม
เอาเอาเอาซอยกันซอยกัน
เนี่ย อ่า
ซอยกันดันดันซอยกันพี่น้องดันซอยกัน
ซอยกันซอยกันทำมาหากิน
แมน
แมนเออ
นี่ครับ ไม่เห็นยังครับเนี่ย
เป็นหุ่นเป็นหุ่น
อ๋อ
มาร์คจุดมาร์คจุด
นี่รถแห่เลยเนี่ยอุ้ย
ใช่ครับ
รถแห่โปงลางสะออนครับวันนี้ เข้าถ่าย เอ็ม วี เพลงของพี่ปอยฝ้ายมาลัยพร เดี๋ยวกำลังเตรียมสถานที่ครับ
ใส่กล่องรอยยาวๆนี่
ร้านสเต็ก
ไปกันไป
ซอยกัน
ครับ
แดนเซอร์นี่ผู้ละแสนหก
แม่ครับ
ค่าสถานที่ค่าหน้าร้านนี่หมด ว่าได้นับกล่องว่าท่านได้นับอ่า กล่องเพิ่นได้เนี่ย รถแห่เพิ่นได้เนี่ยรถแห่น้อยเพิ่นนี่
พี่ปอยฝ้ายเยี่ยมเยี่ยมชมรถแห่ เออ <laughs> อันว่า
<laughs> ว่าก็จ้างไปน้องค่ายจักบาทก็เนี่ย
เอ่อบ่แพงดอกครับขอขอแค่ค่าน้ำมันครับ
ก็เตือนน้ำมันน้ำมันเหลือแพง
<laughs> น้ำมันก็แพง
ตัวแพงเลยล่ะน้ำมันยุคเนี่ย
บ่เออ
อย่าตื่นมามีเสือบ่
อ่าเป็นชมรถแห่ครับรถแห่โปงลางสะออน เอ็ม วี Music เพลงยังไงซื้อเพลงยัง
เฮ้กะอิด
ฮะ
กะอิด
กะอิดคือแปลว่าอย่างไร
มันกับประมาณว่ากะแล้ว อีหยังล่ะก็แล้ว
ก็แล้วอิหยังแล้วก็แล้วกะอิดจังซี่บ่
แม่นกะอิดหรือสิแปลว่าเสอิดเสเอียนก็ได้
เป็นภาษา
ใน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 เพลงมัน
ภาษาเขมรบ่ครับ
เออ บ่เพิ่นว่าเป็นคำพื้นบ้านทางอำนาจเจริญว่าซั่นจักแม่นบ่แม่น
อ๋อกะอิดกันแล้ว
อันนี้ผู้แต่งเด้ผู้แต่งเพิ่นอธิบายให้ฟัง
อ๋อครับ
เพื่อเป็นคำแถวยโสธรทางอำนาจเพิ่นว่า
ครับถ้าติดตามถ้าติดตามด้วยครับเด้อ
เอาหรือสิแปลว่าสะอีสะเอียนก็ได้
อ่าครับผมครับสะอิดสะเอียน
แต่เมื่อยกะล่าก็แม่น
อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ขณะผู้ร้องก็ยังงงอยู่
ทีมงานนางรำมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้ว่าเก็บภาพกัน
อ้าวทีมงานต้องตีเปลี่ยนเสื้อไหมนี่
คุณตื้อครับผมฝากนะ
เอาเอาเอาคินมาใส่แล้วคินใส่ตรงไหนมาไม่ต้องตั้งก็ได้เอาอันนี้ซื้อเออเจ้าได้เจ้าเจ้าโอเคโอเคครับเออบรรยากาศบรรยากาศนางรำกำลังมาครับเพลงกะอิดฝากไว้แน่ด้วยครับเด้อรถแห่โปงลางสะออนนะครับอืมฝากไว้ฝากติดตามเพื่อนนะครับกำลังครับ
พี่พี่ปอยฝ้ายขยับทางนี้นิดเดียวโอเคแต่เตอร์นี่ก็ปีกลับมานิดนึงกลับมานิดนึง
ครับ
กลับมานิดเดียวนิดเดียวโอเค
ได้ไหมฮะ
แล้วก็พอพอได้ฮุกแล้วก็ขอ
ตามหมดก็ได้อยู่โอ้เก็บ ใจ
บ่เสียบยังก็บ่เสียบดมยาแล้วเว้ย
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
โพสสวยๆไว้ตอนแรกโพสไว้โพสอย่างเดียวโพสอย่างเดียว